สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ 26 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นรวมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับรอบเช้านะครับรอบเช้านะรอบเช้าก็หลุดหมดเลยนะครับไปเข้าเฉพาะตัว ปักหลัก10นะครับปักหลัก10มีใครจัดเป็นไหมปักหลัก10ให้ศึกษาดูนะครับปักหลัก10นะเข้า8นะครับ มันออก980 10 8มาหลัก10นะครับก็เข้านะครับผ่านนะตามนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ปักหลักนะส่วนท่านอื่นก็หลุดหมดเลยนะครับเด่นก็ไม่มานะรอบนี้ก็เอาใหม่นะครับสู้ๆนะครับตอนนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณขออภัยด้วยนะครับรอบบ่ายเอาคืนนะครับรอบบ่ายนะมีอะไรรอบบ่ายแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะเด่นเน้นบนนะครับเด่นเน้นบนนะ0123นะครับขอเลือกที่012นะ012คู่กันก็4 5 6 7 8ราวๆนี้นะครับ เรามาจับคู่กันเป็นคู่เจาะคราวนี้2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2นะครับ1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1นะครับ ตามนี้นะครับ1881ส่วน0นะครับเป็นตัวเด่นนะ ตัวเด่นก็คู่กับนะครับ คู่กับ4 5 6นะครับ4 5 6นะตามนี้นะครับ4 5 6ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ4 5 6นะ4 5 6 2 4 2 5 2 6 1 4 1 5 1 6ถ้า0มา0ตัวเด่นนะครับก็0 4 0 5 0 6นะครับตามนี้นะครับ ปักหลักบนนะครับเน้นบนนะเน้นบนนะครับพยายามเน้นบนนะครับส่วนปักหลัก10รอบนี้เป็นอะไรมาดูซิ5 6 7 8 9 0นะครับ5ตัวนะครับตามนี้นะครับส่วนเลขวินนะเลขวินก็จะเป็นที่1 2 3 4 5ไม่ใช่ เลขวินนะครับเอาไว้คนละที่ดีกว่านะเดี๋ยวงง เดี๋ยวงงนะครับ1 4 5 6 7 8นะครับวินนะอันนี้วินนะครับวินใครชอบวินก็จัดตรงนี้นะครับใครชอบวินก็จัดตรงนี้นะครับมันมีหลาย step นะวันนี้นะมีปักหลักหลักสิบด้วยเนี่ยหลักหลักหลักสิบด้วยนะครับปักหลักหลักสิบเนี่ย นะครับปักหลักสิบนะ มาดูใกล้ๆกันคราวนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับใกล้ๆนะครับ ครับ เด่นนะครับเด่นนะ012นะครับทั้งหมดเด่นบนนะครับ0123คิดว่า1012นะครับประมาณนี้คู่เจาะของเขาก็ตามนี้นะครับส่วนชุดเน้นๆก็จะอยู่ทางนี้นะครับ4 5 6นะครับเด่นที่0ก็04 05 06นะครับอันนี้ปักหลัก10นะปักหลัก10นะครับอันนี้วินนะครับวินนะชอบอันไหนก็จัดไปนะครับส่วนสายรูดก็ขอเน้นที่0นะครับ รอง1นะครับตามนี้นะครับ0รอง1นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับ เด่นก็อยู่ทางนี้เจาะก็อยู่ทางนี้นะครับรอบบ่ายนะครับครับตามนี้เลยพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะพบกันใหม่ตามนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ